เมียชาคริตรีบเม้นอุ้มลักขณาหลังหย่าสามี เมียพระเอกเม้นคำพูดนี้อุ้มพูดไม่ออก บรรดาเมียหลวง โลกคอมเมนต์ เปิดโพสต์แอน ภัททิราไม่เชื่อสายตา ตอบกับอุ้มลักขณาแบบนี้ หลังอุ้มลักขณาได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยเธอได้ตัดสินใจแยกทางกับสามีแล้ว แต่ทั้งสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกให้ดีที่สุด พร้อมบอกว่าเมื่อทุกอย่างมาถึงทางตันมันไม่สามารถไปต่อได้อีก และคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ ทั้งสองคนได้ตกลงในความคิดเห็นตรงกัน และคิดทบทวนกันอย่างดีแล้ว ทุกคนส่งกำลังใจให้ดาราสาวอุ้มลักขณาได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามีทาง IG ส่วนตัว แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาแฟนคลับหลายท่านและคนในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม รวมไปถึงแอน ภัททิราภรรยาสุดที่รักของชาคริตแย้มนาม ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า สู้ๆนะ สุดมือสอยก็ปล่อยไป อุ้มเก่งอยู่แล้ว เข้มแข็งนะ เรียกว่าเป็นการรวมตัวของบรรดาภรรยาคนวงการที่ได้เข้ามาให้กำลังใจอุ้มกันแบบล้นหลาม เพราะเชื่อว่าไม่มีใครอยากผิดหวังในเรื่องความรักเป็นแน่ค่ะ